ครับผม
มาเบิงหอยอ๋องจากกุดชุ่มเพิ่นได้แม่ลูกลูกแม่งามงามพี่น้องมาเบิงลูกสาวงามพี่น้อง น้ำไตดีหางดีแข้งขาดีแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องลูกสาวผู้ใดหูบ่ฮึ
ไอ้ลูกเพิ่นว่าลูกเองครับ
มีเรามีก่อเนาะลูกพ่อดังพี่น้องงามเด้หางจับสูงเบิงพี่น้องหางจับสูงเลียงเลียมโตจัดสีดีพี่น้องสีแดงนะพี่น้องอันนี้ลูกสาวเพิ่นมาเบิงแม่เพิ่นพี่น้องแม่พันธุ์ท้ายสูง145บวกความสูงเพิ่นพี่น้องนี่โดยประมาณ แม่ยังโค้งอยู่ลูกสาวเพิ่นกินนมเนาะลูกสาวยังกินนมอยู่โค้มนี่เปิดเท่าไหร่ห้อยอ๋อง
39,000ครับ
39,000แม่ลูกลูกแม่เด้พี่น้องโดยเฉพาะลูกสาวเพิ่นงามเด้พี่น้อง30,000กับ9,000พี่น้องเพิ่นเปิดไว้เบิ่งเอาพี่น้องนี่เบิ่งแม่เพิ่น แม่เพิ่นพี่น้องหางดีงามดีแม่ ลูกงาม เอาไปเป็น แม่คอกแม่ข่ายแม่พันธุ์ได้เลยลูกสาวเพิ่นงามอีหลีพี่น้องอ่ะ39เนาะ
ครับผม
โอเคห้อยอ๋องเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยอ๋อง
093
093
1983
1983
224ครับ
224ห้อยอ๋องกุดชุ่มได้แม่ลูกลูกแม่งามๆมาฝากพี่ตอนน้องราคากับเบาๆพี่น้อง39เพิ่นเปิดไว้
ราคาก็ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าโอเคเลยขอบคุณหลายๆมาครับผม
ครับผม ขอบคุณครับผม
ครับผมโอ้พี่น้องมาเบิ่งงัวแม่ลูกลูกแม่ลูกแดงจึงคืองัวเต้าออกพี่น้องน้อยๆจังสิพี่น้องเวลาใหญ่ๆเร็วเด้พี่น้องงัวเพิ่นว่าออกลูกตัวน้อยจะใหญ่ที่หลังพี่น้องมาเบิ่ง
เขาเจ้าบ่ได้
ยังน้อยๆอยู่
ตอนท้องเขาเจ้าบ่ได้ขุนมัน
อ๋อพี่น้องนี่เบิ่ง
ยานมันออกลูก
ย่านมันออกลูกยากเนาะนี่กำลังสินอนพี่น้องลูกน้อยๆอยู่พี่น้อง
ครับใหญ่กว่าแม่อยู่แล้ว
รับรองเนาะลูกน้อยออกน้อยๆแต่ว่าโตนี่ใหญ่ที่หลังพี่น้องบ่ต้องห่วงแม่เพิ่นสูงประมาณ150ได้แม่ใหญ่เด้พี่น้องแม่สีแดงจัดจ้านเลยพี่น้องแม่เพิ่น นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวน้อยอยู่นอนอยู่พี่น้องเปิดได้ไว้เท่าใดคมนี่ลูก
32,000ครับ
32,000พี่น้องอุ้ยราคางัว32,000แม่ลูกเห็นโตแล้วพี่น้องต่อรองได้อีก32เพิ่นว่า
ต่อรองได้
อ่ะเบิ่งรายละเอียดเอาพี่น้อง แม่เพิ่นสูงเด้พี่น้องโครงสร้างดีต้นโตดีหางยาวพี่น้องหางยาวเกือบลากดินพี่น้องลูกสาวสีแดงจัดจ้านลูกสาวผู้ใดฮึ ฮู้พ่อเพิ่นบ่
เขาว่าบักนี่อย่างนี้ล่ะแต่ว่าสมดีอยู่เด้อครับ
ลูกพ่อดัง ลูกหลอดเนาะลูกหลอดผสมดีอยู่พี่น้อง32ติบ่
ครับผมลูกหลอด ครับผม
อุ้ย32พี่น้องราคางัว
ยังต่อได้อยู่เด้อครับ
ยังต่อได้อีกเพิ่นว่า ห้อยอาจกุชุ่มบ่ฮึห้อยอาจกุชุ่มเพิ่นได้มาฝากพี่ต่อน้องพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยอาจ
ครับผม 082ครับ
082 55
55 66
66
768ครับ
768พี่น้องแม่ลูกลูกแม่32ราคาเบาๆยังต่อรองได้อีกเพิ่นว่าพี่น้องแม่พันธุ์บักใหญ่เลยพี่น้องแม่เพิ่นโครงสร้างดีมากลูกสาวงามพี่น้อง
ครับผม ต่อได้อยู่
ต่อรองเอาพี่น้องโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมาหน่อยอาจ
ครับบาทราคาซื้อ80,000
โอ้ยพี่น้องแม่บักใหญ่ของเพิ่นพี่น้อง
เบิ่งเอาเลยครับ
โคมนี่บักใหญ่เลยพี่น้องคู่กัน
ราคา 80,000 มา75เดียวนี่
ปานงัวเจียนแต่ว่าเป็นงัวแม่พี่น้องแม่คู่กัน
ไปสิตัวนี้เย่ตัวนั้นน้อง
โอ้เอื้อยน้องกันป้าโทษพี่น้อง
เย่น้องกันนะครับ ตัวนี้ลูกสามตัวนั้นลูกหนึ่ง
แม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้อง อ๋อ โอ้เนื้อหนังขึ้นมาโพดพี่น้องสูง155บวกความสูงเพิ่นพี่น้องป้าโตตะนอกตั้งตรงขาหน้าแม่พันธุ์โค้งสร้างบางใหญ่ หางลากดินพี่น้องหางลากดินบ่ทันทองตัว แยกลูกมาบ่
งวดเนื้อครับ
โอ้งัวเนื้อโคมนี่เปิดไปเท่าไหร่
ผมว่าเสียว83ครับ
83สองโตได้พี่น้อง83บ่แม่นน้อยได้พี่น้องโตท่อกันเบิ่งตัวเดียวแล้วเลยพี่น้องใหญ่ท่อกันเอื้อยน้องกันแต่ว่าตัวนั้นสูงกว่านิดนึงเนาะตัวถัดไป
ใหญ่น้องครับ ล่างเนี่ยครับไปว่าครับ
80โอ้ยใหญ่พี่น้องป้าโทพี่น้องพูดอะ83เพิ่นเปิดไว้พี่น้องป้าโท83แม่พันธุ์บักใหญ่ตัวนี้ลูกหนึ่งแล้วตัวนั้นลูก3แล้วพี่น้องเพิ่นตีเป็นสายเนื้อไปพี่น้องแต่ว่าใหญ่แหละพี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลยพี่น้องใหญ่สูง สุดยอด83เนาะต่อรองได้เนาะ
ครับผม ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้ขั้นสาบ่ท่านได้นี่ เพิ่นใหญ่พี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวก่อนกับพระท่านคือกัน
โอเคครับผมอ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
090
090
280
280
3918
3918 83 2ตัวเพิ่นขายใส่กันต่อใส่กันมือนี้ให้ฟ้าวโทรเพิ่นว่า
ครับผม เวลามานี่นะครับเด้อ <laughs> เดี๋ยวนี้ครับ
โอเค ขอบคุณหลายๆหมานครับผมมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งแม่สาวงามงามพี่น้อง ต้นโตดีดีพี่น้องสุดยอดสุดยอดเบิ่งแข้งขาต้นโตน้ำไตดี ท้ายสูง140ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องเบิ่ง เอาพี่น้องน้ำไตงามแข้งขาดีสีสันดี ดีมากยาวอาดลาดเลยพี่น้องนี่แม่ สาวหน่อย เปิดเท่าไหร่
29,500ครับ
29,500ราคาพี่น้อง เพิ่นขอมาสว่าคือขายถึก 29,500เฮ้อ
ไม่เท่าครับไม่เท่า
โอ้ก็ไม่เท่าว่าท่าน <laughs> ลอยมาขาย
ไม่เท่า
โอ้ยถึกเด้พี่น้อง
ท้อง4 เดือนกว่าครับ
29,500เฮ้อ
ท้องแรก
เอาอีหลีบ่
ท้อง4 เดือนกว่าครับประกันท้อง
ว้าช่องประกันพร้อมเด้นี่พี่น้องอุ้ยมีใบมีหลอดครบตายละบาดนี้พี่น้องราคางัว
นั่นใบหลอด นี่ครับท่าน แม่นครับท่าน
อุ้ยพี่น้องโอ้ยใส่กับทศพลพี่น้อง
ประกันท้องพร้อม
YZ116 อุ้ยพี่น้องทศพลประกันทอง อุ้ยสุดยอดพ่อบักใหญ่พ่อดังทศพล
ครับผม
อุ้ยบ่เป็นธรรมดาพี่น้องราคางัว
ท้องแรกครับ
ทองแรกสาวทองแรกต่อได้อีก29,500เพิ่นว่า อุ้ยชุนขึ้นมาใจดีได้งัวแม่เฒ่ามาขายเพิ่นว่า <laughs> อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
098 561
098 561 3465พี่น้อง
3465 มากับหอยลบ
มากับหอยลบ
ครับผม
ลุ่มผูก หอยลบกำลังต่อไปเสียลบคนดังเพิ่นว่าซื้อข้างในหอยรูปรอว่าจังไดซื้อในหอยรูปรอ
เดี๋ยวลบคนดังกันละ มากเข้ามาก
มากหอยมากรูปรอจากลุ่มผูกพี่น้อง29,500พี่น้องสุดยอดสุดยอดราคาต่อรองเอาพี่น้องงามเป็นตาเอาไปเลี้ยงมันยาวดีพี่น้องยาวอาหลาดเลยเนาะ สุดยอดแม่พันธุ์ อ่ะมาต่อหอยลบสวัสดีครับหอยลบได้พอพันสายเท่ามาโอ้ยสายหูพี่น้องนี่แฟนคลับแฟนเพจต้องการเลยสายหูหายแน่หายแน่ว่าแต่นี่แหละพี่น้องตอบโจทย์ได้เลยพอพันพี่น้องสายหูสายเท่า 27,000 ปาโทเบิ้งหุ่นพี่น้อง
200 โลส่งฟรี
เบิ้งหุ่นเพิ่นพี่น้องอุ้ยพอพันสายหูใบเพิ่นพี่น้องสุดยอด เบิ้งเครื่องเพิ่นแข้งขาหน้าตาตนโตเบิ้งเอาเชื่องเชื่องพร้อมจับได้บายได้เพิ่นว่าทอกันเลยกับหอยลบทางรอ <laughs> อุ้ยสุดยอดสุดยอดพ่อพันธุ์สายหูพี่น้องสายเท่าตะนอกเพื่อนพี่น้องอุ้ยสุดยอด
บทครบ
ราคากระเบา
27,000
27,000ต่อรองได้อ้าวมาเบิ่งแม่พันธุ์บาทนี่
แม่ท้องครับอันนี้
แม่ท้อง
KF31
KF314 เดือนแล้วพี่น้อง
ท้องเรียบร้อย
ตรวจท้องพร้อมเรียบร้อยเปิดเท่าไหร่
เปิดไป35ครับ
35ในราคาทองนี่พี่น้อง
ในท้อง
ลูกสองในทองนี่พี่น้อง
ท้องมันก็ตำหนิ
โอ้ยประกันเบิดทุกอย่างประกันตำหนิเบิดทุกอย่างพี่น้องอุ้ย ราคากับพ่อต่อรองพี่น้องราคาทองได้นี่
ราคาท้องครับ
35โอ้ยพี่น้องต่อรองได้อีก35แม่พันธุ์ทองแล้ว KF31 พอพัน27 500เพื่อต่อรองพี่น้องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรให้ลบ
082
082
29
29
11069
11069ห้อยลบลุ่มผูกพี่น้องเพิ่นได้แม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์มาฝากพี่ตอนน้องผู้ใดสนใจกับฝากโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ เชื่องพระสุโตเนาะเชื่องพระสุโตอ้าวขอบคุณหลายๆห้อยลบมันมานครับผม มาเบิ่งแม่สาวสีสันจด
ม่านครับม่าน
เฮ้ย
รับประกันท้องครับท้องแรก
ท้องแรก อุ้ยพี่น้อง หัวท้องแรกเด้พี่น้องสีสันโพดหลายพี่น้อง
แต่ว่ามีตำหนิอยู่คือคอ
อ๋อมีคอนิดนึงเพิ่นว่าเอาเพิ่นบอกตำหนิเลย
ตำหนิ
คอสิงเนาะ
ปิดครับ
บ่มีผิดเพิ่นว่า
ผสม
ให้ลูกมาสบายเลยคือเก่า
ผสมแบ็
เบิ่งพี่น้องใส่หยังก่อน
กบอดครับ
แบกบอร์ดใส่กับแบกบอร์ดไว้พี่น้องเบ้ยต้นโตถ่ายเพิ่นสูง
ใจทักมากเลยครับส่งฟรี
135ได้ส่งฟรีพร้อมเปิดเท่าไหร่
33,000ครับ
33ราคาทองนี่พี่น้องประกันพร้อม
ครับลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกสาวทองแรกนี่มีใบมีหลอดมีเอกสารครบบิ๊กบอสป้าโทพอพันเพิ่น
นี่ครับ ใบ แบ็กบอร์ดแบ็ก
ป้าโทพี่น้อง
สนใจทักมาเลยครับ
แบ็คฮอกแบ็คฮอกตัวพี่น้องแบ็คฮอกแบ็คฮอกพี่น้อง
แบ็คฮอปครับครับ สมพัฒนาครับ
เจ้าแบ็คฮอกพี่น้องอุ้ยพี่น้อง ราคาคือถูกเถอะเนาะ ในราคาแม่สาวทองแรกนี่พี่น้องนี่
งามครับหนังหนาท้องแรก
งาม ต้นโตดีสีสันดีครับ มีขาบันเดียวเพิ่นบอกเลยมีขาบันเดียวราคาถูกพี่น้องทักมาทักเดียวนี้ได้เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าต่อรองเอาเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องหางเพิ่นดีเบิดทุกหม่องมีขา ประกันม่านพร้อมเพิ่นว่าอ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
089
089
239
239
2358 ครับ
2358 ทบทวนราคา
ครับ 33,000ครับ
33พี่น้องโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ต่อรองเอาพี่น้อง
ครับ
หน้าหนาหยดย่นต้นโตดีสายพัฒนาแล้วแม่เพิ่นพี่น้อง
ครับแมนครับ
สาวทองแรกพี่น้องเพิ่นต่อรอง33ขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับผมมา
มาเบิ่งแม่สาวสายหูพี่น้อง สายหูบุ้ยพี่น้องสูงใหญ่งามต้นโตดีดีน้ำไตดีพี่น้องหางดีเครื่องดำ แข้งขาใหญ่พี่น้องสายโค้งสางพี่น้องงัวแม่สาวสายโค้งสาง แม่นแล้วพี่น้องสายโค้งสางเด้นี่พี่น้องอุ้ยเอาไปใส่พอบามันดังๆโค้งสางใหญ่ๆพี่น้องออกมาเลยรับรองเลย แม่สาวที่พี่น้องนี่ เปิดเท่าไหร่นี่32เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง30,000กับ 2,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งรายละเอียดเอาพี่น้อง32เพิ่นเปิดไว้ เนื้อหนังมังสาพี่น้องหน้าหนาหย่นย่นเบิ่งเอาพี่น้องสายโค้งสางสุดยอด ราคากับพ่อต่อรองพี่น้อง32เพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อได้อีก ลูกพ่อใดฮึ
ตัวนี้เป็นลูกของ68ครับ
โอ KF68 แม่นแล้วพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นสุดยอดสุดยอดพี่น้อง
เป็นลูกของ 68ครับ K68
อ้าว 32เนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเนี่ย
093
093
383
383
2906
2906เนาะ2906เพิ่นมาจาก
ยโสเขานี่แหละครับ
ยโสเฮานี่แหล้วเนาะ
มันคำใหญ่นี่ใกล้ๆ
ห้วย ห้อยหยังก่อ
แจกครับ
ห้อยแจ๊ก เพิ่นเว้าถึงอยู่อันไอ้หยังก่อเพิ่นเว้าถึงอันรถเกี่ยวเขานะ ห้อยแจ๊กห้อยแจ๊กเพิ่นว่าบ้านขะไดใหญ่มาน้ำห้อยนายห้อยสังเพิ่นไปใส่ล่ะพ่อสัง โอ้ทางพุ่นโอ้เนาะโอเคเลยเอ้าต่อรองเอาพี่น้องเพิ่นมาจากบ้านขะไดใหญ่ใกล้ๆบ้านพับนี่ใกล้ๆบ้านสมหวังชาแนลเลยพี่น้องเอ้าขอบคุณหลายๆด้วยมันหมานลูก